เห็นแล้วหรือยังว่า Vertu Agent Q มือถือแห่งความหรูหราที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุด ที่ Harrods ลอนดอนมีอะไรที่ทำให้มันเป็นเครื่องมือที่เหนือกว่าทุกอย่าง มาดูกันว่ามันมีอะไรที่ทำให้มันเป็นมือถือแห่งความหรูหราจริงๆ Vertu Agent Q ถือเป็นการกลับมาที่บ้านของแบรนด์ Vertu ที่มีความหรูหราที่มาจาก Harrods ในลอนดอน ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ และความหรูหราที่เฉพาะตัวตัวเครื่อง Agent Q มาพร้อมกับสเปคระดับเรือธงที่แท้จริง ด้วยหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดศูนย์สอง นิ้ว ที่มีความละเอียดสูง และอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ทำให้การใช้งานหน้าจอเป็นเรื่องง่าย และสมจริงมากขึ้น ใต้ตัวเครื่องมีชิปเซ็ตตัวท็อปอย่าง Snapdragon แปด Elite SoC ที่เป็นรุ่นสูงสุด และถูกคัดสรรมาเพื่อใช้กับ Agent Q พร้อมกับแรมขนาด สิบหกกิกะไบต์ และพื้นที่เก็บข้อมูล ห้าร้อยสิบสอง จี บี หรือ หนึ่ง ที บี ทำให้มันมีพลังประมวลผลที่สูงสุด ในตลาดพลังนี้รองรับการทำงานที่หนักแน่นอน เช่นการเล่นเกม หรือใช้งานแอปพลิเคชันที่ต้องการประสิทธิภาพสูง ด้านการถ่ายภาพ Agent Q ก็ไม่มีอะไร ต้องพิพากษามีระบบกล้อง หลัง สาม ตัวที่มีความสามารถสูงกล้องหลัก ห้าสิบเอ็ม พี มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส และเซ็นเซอร์ Sony ดี เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก ที่มีรูรับแสงที่ปรับได้ตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ห้าสิบเก้า ถึง สี่ ศูนย์ ทำให้มันมีความชัดเจนและความละเอียดสูงในการถ่ายภาพ ในทุกสภาพแวดล้อมกล้อง ultrawide ห้าสิบ เอ็ม พี ที่สามารถถ่าย super macro ได้ใกล้ชิด และมุมมองกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศาทำให้มันเป็นเครื่องที่ดีสำหรับการถ่ายภาพแบบวิวกว้างกล้อง telephoto หกสิบสี่ เอ็ม พี ที่รองรับการซูม optical สอง เท่าทำให้มันมีความสามารถในการถ่ายภาพที่ไกลและชัดเจน พร้อมระบบกันสั่น โน ไอ เอส ที่ช่วยให้ภาพไม่เกิดสั่นเมื่อถ่ายภาพ ในที่มีแสงแรงกล้องหน้าขนาด สามสิบสอง เอ็ม พี ทำให้มันมีความสามารถในการถ่ายภาพเซลฟี่และวิดีโอกล้องหน้าที่ชัดเจน แต่ Agent Q ไม่ได้เพียงแค่มีสเปคที่ดีแต่ยังมีบริการและงานฝีมือที่เหนือกว่า มีลำโพงสเตอริโอคู่ที่รองรับ DTS Ultra ทำให้คุณสามารถได้รับประสบการณ์เสียงที่ดีและชัดเจน มีชิปเข้ารหัสข้อมูลแบบฮาร์ดแวร์ โดยเฉพาะทำให้มันมีความปลอดภัยสูงในการเก็บข้อมูล พร้อมกับพื้นที่คลาวด์ขนาด สิบ ที บี ที่มอบให้แก่ผู้ซื้อทำให้คุณสามารถเก็บข้อมูลของคุณได้อย่างปลอดภัย และสะดวกสบาย และจุดเด่นที่ทำให้ Agent Q มีความหรูหราก็คืองานฝีมือ และเทคโนโลยีที่เหนือกว่ามีการใช้หนังจระเข้บริสุทธิ์ ในการผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยตกแต่งด้วยช่องใส่ซิมที่ออกแบบเป็นปีกเหยี่ยว และใช้บานพับสไตล์สวิสทำให้มันมีความเป็นเอกลักษณ์ และความหรูหราที่เฉพาะตัวมีการขึ้นรูปตัวเครื่องแบบ U-shape ที่ไร้รอยต่อ และใช้ทองคำหนาเคลือบ ด้วยทำให้มันมีความหรูหราที่แท้จริง แต่จุดเด่นอีกประการหนึ่งของ Agent Q ก็คือบริการ Ruby Talk ที่เปลี่ยนระบบช่วยเหลือส่วนตัวมาใช้ AI Agents เป็นหลักแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนเป็น เอ ไอ แต่ผู้ใช้ยังคงสามารถกลับไปใช้บริการ concierge ที่เป็นมนุษย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อ เอ ไอ ไม่สามารถตอบสนองความต้องการได้ทำให้มันมีความสามารถในการตอบสนองความต้องการของผู้ใช้อย่างรวดเร็วและเป็นมิตร Agent Q ก็ไม่ใช่เพียงแค่สมาร์ทโฟนเท่านั้นแต่เป็นเครื่องประดับแห่งสถานะที่ผสานงานฝีมือดั้งเดิมเข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัยทำให้มันมีความหรูหราที่แท้จริง และเป็นเครื่องที่มีคุณภาพสูงสุดในตลาด แต่จะซื้อ Agent Q ได้ยังไง ราคาของมันยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแต่สามารถซื้อได้จาก Harrods ในลอนดอนเท่านั้นในเบื้องต้นถ้าคุณเป็นผู้ที่ต้องการมือถือแห่งความหรูหราที่มีคุณภาพสูงสุด และงานฝีมือที่เหนือกว่า และยังมีบริการ AI Agents ที่เป็นมิตร และรวดเร็ว Agent Q อาจเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณ เพื่อนๆคิดว่ามันดีหรือไม่ดี มาถามกันว่ามันจะเป็นเครื่องที่คุณต้องการมีหรือไม่ มาพูดคุยกันในกลางคนรู้จักกันได้เลย